สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านนาสวนไร่ทุกทุกทุกท่านนะครับ เพื่อนเกษตรกรที่ บ้านนาสวนไร่เคยแนะนำให้ทำข้าว นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วครับผม ข้าวหกเจ็ดนะครับหกเจ็ดกับ พิโลกแปดศูนย์นะครับมีข้อเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ ชมในคลิปดังต่อไปนี้นะครับ ผลการที่นับเมล็ดในรวงนะครับ เดี๋ยวจะถ่าย ให้เพื่อนๆชมดังต่อไปนี้นะครับว่า รวงแต่ละรวงของหกเจ็ดกับ พิโลกแปดศูนย์นั้นความยาวเป็นยังไงแล้วก็ความถี่ของละแงแล้วก็ความดกของเมล็ดนะครับน้ำหนักจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เพื่อนๆชมในคลิปนะครับ ว่า สองสายพันธุ์นี้อะไรกินขาดครับผมแต่อายุข้าวนั้น หกเจ็ดจะเบากว่าครับ หกเจ็ดจะเบากว่า จะเกี่ยวจะเกี่ยวอยู่ประมาณ วันที่ ยี่สิบพฤศจิกายนนะครับถ้าทำนาปีนะครับผมเกือบสิงหานะครับมันก็จะเก็บเกี่ยวประมาณนี้ครับผมแต่ถ้าทำก่อนนะครับ ทำเร็วทำเร็วลงมิถุนาก็เก็บเกี่ยว <laughs> ประมาณนี้ครับผมมันก็อยู่ในนาอยู่ในนานานครับ ถ้าว่าเราหว่านนาปีอ่ะหว่านไว้แต่ต้นปีมันก็จะนานแต่เก็บเกี่ยว ประมาณนี้หมดครับแต่ถ้าทำเป็นนาปังนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบวันนะครับ จะถามว่า เร็วกว่านั้นได้ไหมหรือว่า ช้ากว่านั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเป็นนาปังนะครับ ก็อายุประมาณนี้ครับผม แต่ถามว่าผลผลิต จะได้ดีเหมือนนาปีไหม ไม่ไม่ได้ครับผมผลผลิตก็แบบแบบเคมีหน่อยนะครับใช้เคมีเร่ง แล้วก็ฉีดปุ๋ยทางใบอะไรประมาณเกือบตันเหมือนกันครับผมถ้าเป็นนาปังนะครับ แต่ถ้าเป็นนาปีนะครับถ้าเป็นนาปีถ้าเป็นนาดำเน้นถ้าเป็นนาดำนะครับยังไงก็ตันกว่าตันกว่าแน่นอนครับผมตันสองตันสามแน่นอนครับ แต่ถ้าเป็นนาหว่านก็ขอให้เพื่อนๆหว่านห่างๆแต่ต้องดูด้วยนะครับว่าเราหว่านมาแล้วปะทะแรงไหมนะครับถ้าปะทะแรงมันก็จะผลผลิตไม่ค่อยดีนะครับถ้าไม่ปะทะแรง มันก็ข้าวมันก็จะขึ้นทุกเมล็ดมันก็จะดี การแตกกอดีครับดีเยี่ยมเลยครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมถามว่าแชมป์ ในในในที่บ้านนาสวนไร่ ดูรวงและละแงแล้วเนี่ย ข้าวกขหกเจ็ดเนี่ย มีถึงสามร้อยกว่าเมล็ดต่อรวงนะครับพิโลกแปดศูนย์นะครับ ก็สามร้อยกว่าเหมือนกันครับผมแต่ การมีเมล็ดดีและเมล็ดเสียนั้นแตกต่างกันนะครับผมเสียน้อยครับ ถึงได้ผลผลิตเยอะนะครับ จะเอาพันธุ์ไว้ปีหน้าหรือปีอะไรเนี่ยเพื่อนๆแนะนำให้เพื่อนๆเกี่ยวเกี่ยวมือเอาครับผม เพราะว่าเราไว้ทำพันธุ์เนี่ยเราก็ไว้ไม่ได้ไม่มากเพราะฉะนั้นขอให้เกี่ยวมือแล้วก็ไปทุบเอาแต่ทำการสีหรือว่าทำการนวดยังไงเอาแต่ถ้าไปใช้รถเกี่ยวนะครับปนหมดครับผม ยังไงยังไงก็ปนครับ ก็ถ้าเรารวมรวมกันหลายๆเจ้าในในแต่ละจังหวัดนะครับที่ว่าข้าวไม่มีหกเจ็ดนะครับ ก็ ร้านค้าสายพันธุ์เขาน่าจะซื้อซื้อมาวางจำหน่ายให้เพื่อนๆเกษตรกรได้จะพาเพื่อนๆไปชมครับว่า เขาแน่นและเขาดกขนาดไหนครับผม เพื่อนๆที่เห็นนะครับอันนี้ข้าว พิโลกแปดสิบนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็พร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นี่ครับ ก็มีบางจุดบางรวงนะครับที่ยังเขียวๆพอรวงอยู่ นะครับ รวงยาวครับรวงยาวประมาณสามสิบ สามสิบห้าเซนครับผม นี่ครับรวงเม็ดใสครับผม ละแงะ จะไม่ค่อยถี่เหมือนในข้าวหกเจ็ดเท่าไหร่ อันนี้ข้าวหกเจ็ดครับผมเกี่ยวเกี่ยววันนี้ครับ อันนี้เห็นใน เพื่อนๆสมาชิก เขาโน้มข้าวลงแล้วแล้วนะครับข้างหัวคะนา นี่ครับ รอรถอยู่ครับผมเดี๋ยววัดกันครับไล่ต่อไล่ครับ แต่ ข้าวหกเจ็ดนั้น เม็ดจะเต็มกว่าครับผม แต่ราคานั้นจะต่ำกว่าข้าวพิโลก แปดสิบอยู่ประมาณหกร้อยครับ จะอยู่ที่ แปดพันหกร้อย นะครับ แต่ พิโลกแปดสิบนั้น จะอยู่ที่ เก้าพัน ขึ้นครับ เก้าพันหนึ่ง เก้าพันสอง เก้า เก้าพันห้า ขึ้นครับผม ราคาจะหนีกันครับ เดี๋ยวเราจะมาดู กันว่าราคาหนีกันแล้วระหว่างไร่ต่อไร่นี้ จะสู้ได้ไหมครับผม นี่ครับ เดี๋ยวสรุปให้ ชมครับตอนตอนเกี่ยวเสร็จครับผม รอรถอยู่ครับ วันนี้เกี่ยวแล้วครับ ข้าวพิโลกแปดสิบครับผม วี เอส กับ ข้าวหกเจ็ดดูที่ว่า ไล่ต่อไล่ใครดีใครอยู่ครับ แต่ข้าวพิโลกแปดสิบนี้ เกวียนต่อเกวียนก็ราคาจะหนีกว่าหกเจ็ดครับผม หนีกว่าหลายร้อยครับ เพราะตอนนี้หกเจ็ดอยู่ที่ แปดพันหก นะครับส่วนใน ข้าวพิโลกแปดสิบนั้นอยู่ที่เก้า เก้าพันห้าครับผม นี่ครับ เดี๋ยวรถมาแล้วครับผมอีก สักชั่วโมงนะครับผม ออกเจ้าที่เจ้าทางแล้วครับพร้อมเกี่ยว แม่โพศพ นะครับ อัญเชิญให้เข้ายุ้งฉางนะครับ ให้ได้ไร่ละหนึ่งตันครับผม เกี่ยวแล้วครับผม ข้าวพิโลกแปดสิบครับ สุดยอดครับสุดยอด หกเจ็ดเกี่ยวแล้วครับ หกเจ็ด สี่เกียน สี่เกียนแรกนะครับของหกหกเจ็ดนาสิบไร่ดูที่ว่าได้เท่าไหร่ครับ มาแล้วสี่เกียน ฝั่งนี้เพิ่งวนได้สองรอบครับ
วันนี้ก็ลุ้นน้ำหนักแล้วกัน
โอ้โห เม็ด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 อย่างกับเหลืองทองเลย สุดยอดสุดยอด หกเจ็ดครับหกเจ็ด เม็ดเท่าหม้อข้าวครับ ไปลูกพี่ หกเจ็ดเสร็จแล้วครับผม สิบไร่ครับ สิบไร่ ได้สิบตันกว่าครับผม อันนี้เที่ยวที่สาม เอาข้าวปลูกไว้อีกเกียนหนึ่ง ยังไงรอดูคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ